สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูการออกกำลังกายของผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยบางคนที่น้ำหนักเยอะนะคะ หรือน้ำหนักจะไม่เยอะก็แล้วแต่นะคะ เขาจะไม่ค่อยสบายในร่างกายของเขานะคะ แม้กระทั่งการเดินหรือว่าการลุกการนั่งของเขาจะไม่กระฉับกระเฉงนะคะ เราที่เป็นผู้ดูแลนะคะ อย่างเช่นลูกนะคะ ลูกหรือว่าหลานนะคะ ต้องเข้าใจว่าผู้สูงวัยเขาไม่สบายในร่างกายของเขาจริงๆนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเจ็บเขาปวด เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะ เราก็ต้องคอยรักษาคอยเอาใจใส่ดูแลนะคะ เหมือนกับที่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เรายังเล็กๆนะคะ คนนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่เขาปวดหัวเข่านะคะ ที่เขาต้องเดินกระเพกกระเพกแบบนี้ เพราะว่าเขาปวดที่ข้อเข่าของเขานะคะ เขาปวดตามกล้ามแขนขาของเขานะคะ เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าผู้ที่สูงวัยนะคะ เขามักจะปวดแบบนี้เลยค่ะ ดูวิธีการขึ้นบันไดของเขานะคะ เราเป็นผู้ดูแลนะคะ เราต้องคอยระวังค่ะ ในลักษณะที่เขาขึ้นบันไดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลเขานะคะ เกิดว่าเขาจะตกลงมาอันตรายมากๆเลยนะคะ ดูการเดินของเขานะคะ เราก็อย่าทิ้งช่วงทิ้งระยะห่างมากเกินไปนะคะ เวลาที่เขาเดิน เพราะเขาไม่ได้พาไม้เท้านะคะ นี่คือการออกกำลังกายของเขานะคะ ลูกหลานทุกคนที่มีแม่นะคะ ควรจะช่วยดูแลกันนะคะ ต้องให้ความรักความอบอุ่นกับผู้ที่เป็นแม่นะคะ เพราะเขาเลี้ยงเรามานะคะ คุณลูกทั้งหลายนะคะ ลูกทุกๆคนนะคะ ที่มีแม่นะคะ หรือว่ามีพ่อนะคะ ควรจะรักษาดูแลเอาไว้นะคะ เพราะคุณพ่อกับคุณแม่เปรียบเสมือนทรัพย์สินสมบัติที่เรามีนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินทองจะมีทรัพย์สินมากมายนะคะ เราก็จะหาซื้อไม่ได้นะคะ สำหรับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนที่รักเราที่สุดนะคะ เป็นผู้หญิงและผู้ชายคนแรกที่รักเรา ให้ความจริงใจกับเรานะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ เรื่องคุณพ่อกับคุณแม่นี่แหละค่ะ การที่เรามาดูแลช่วยเหลือคุณแม่หรือว่าคุณพ่อนะคะ ถ้าเผื่อเรามีลูก ลูกๆของเราก็จะเห็นวิธีการหรือว่าจะดูแบบอย่างที่เราปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา อีกหน่อยพอเราแก่ชราเหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นอยู่ ลูกๆของเราก็จะมาทำตามอย่างที่เราทำนะคะ นี่ก็เป็นการสอนลูกด้วยวิธีที่ทำให้ลูกดูนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่มีคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ที่แก่ชราแบบนี้นะคะ ก็ควรจะหมั่นหาเวลาว่างมาดูแลท่านนะคะ มาเล่าเรื่องสนุกๆให้ท่านฟัง และก็พาท่านมาดูสิ่งที่รื่นเริงนะคะ รื่นเริงในสายตาของท่าน ดูรอยยิ้มของท่าน ก็จะเป็นวิธีการที่จะรักษาต่ออายุของคุณพ่อคุณแม่ของเราให้ยาวนานนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ